การพัฒนาสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษา เพื่อส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพรทองนาม ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จากโรงเรียนวัดจุกเชอค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอขั้นตอนที่มา และความสำคัญของปัญหาที่ต้องพัฒนานวัตกรรม กระบวนการพัฒนานวัตกรรม และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนานวัตกรรมนะคะ
ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม การจัดการศึกษาโดยใช้สื่อการเรียนรู้จัดเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้มีความสอดคล้องกับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในปัจจุบัน เป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้สอนจะต้องมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงสื่อการเรียนรู้ให้เป็นสื่อการเรียนรู้ใหม่ แตกต่างและน่าสนใจกว่าสื่อการเรียนรู้เดิมที่มีอยู่ เพื่อกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นและความสนใจให้กับผู้เรียน บอร์ดเกมหรือเกมกระดานเป็นสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจรูปแบบหนึ่งที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ เนื่องจากบอร์ดเกมเป็นสื่อที่มีหลายประเภท หลายรูปแบบเป็นเกมที่ใช้การ์ดหรือใช้ชิ้นส่วน หรือตัวหมากวางไว้บนพื้นที่เล่น เคลื่อนที่บนพื้นที่เล่น มีทั้งแบบที่มีกติกาง่ายๆ จนถึงเกมที่มีกติกาซับซ้อน ต้องใช้แผนการหรือยุทธวิธีเข้าช่วยจึงจะบรรลุจุดประสงค์ของการเล่นนั้น ซิวนิต อัดวุฒิกุล 2555 ฉะนั้นบอร์ดเกมจึงหมายถึงเกมประเภทหนึ่งที่ใช้ตัวหมากการ์ดหรือโมเดลต่างๆนำมาเล่นบนกระดาน ซึ่งจะมีผิวหน้าหรือรูปภาพเฉพาะที่ออกแบบมาเพื่อเล่นเกมนั้นๆ ทั้งนี้ในการเล่นบอร์ดเกมนอกจากผู้เล่นจะได้รับความสนุกสนานและความบันเทิงแล้ว ผู้เล่นยังได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การวางแผน การตัดสินใจ หากผู้สอนนำแนวคิดของบอร์ดเกมมาประยุกต์ใช้เข้ากับเนื้อหารายวิชา จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์การเรียนรู้แนวคิดของรายวิชานั้น ผ่านการเล่นเกมด้วยความสนุกสนานอันช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และบรรลุวัตถุประสงค์การเรียนในแต่ละครั้งได้เป็นอย่างดี จากการที่ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่าการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร และมีนักเรียนบางส่วนที่ไม่ชอบวิชาการงานอาชีพ เพราะเนื้อหาการเรียนส่วนมากจะเกี่ยวข้องประสบการณ์การใช้ชีวิตประจำวัน ยากต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน หากผู้สอนใช้วิธีการสอนบรรยายเพียงอย่างเดียว จึงทำให้นักเรียนเบื่อหน่ายขาดความสนใจที่จะแสวงหาความรู้จากห้องเรียน ดังนั้นจากปัญหาดังกล่าวในฐานะครูผู้สอนจึงต้องหาแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวเพื่อจูงใจ ผู้เรียนให้สนใจกระตือรือร้น และมีความรับผิดชอบต่อการเรียน จึงได้สนใจพัฒนาสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อส่งเสริม ความสามารถการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม 1 เพื่อพัฒนาและประเมินคุณภาพสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อส่งเสริม ความสามารถการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80/80 2. เพื่อเปรียบเทียบความสามารถด้านการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก่อนและหลังเรียนรู้ด้วยสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษา ขั้นตอนการดำเนินงานต่อการออกแบบนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 1 การวิจัย Research R1 ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน Analysis A เกี่ยวกับสภาพการจัดการเรียนรู้ พฤติกรรมของผู้เรียนในรายวิชาการงานอาชีพ และศึกษาแนวคิดสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อส่งเสริมความสามารถการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 การพัฒนา Development D1 ออกแบบและพัฒนา Design and Development D&D สื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อส่งเสริมความสามารถการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขั้นตอนที่ 3 การวิจัย Research R2 ทดลองใช้ Implementation I สื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อส่งเสริมความสามารถการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขั้นตอนที่ 4 การพัฒนา Development D2 ประเมินประสิทธิภาพ Evaluation สื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อส่งเสริมความสามารถการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลสำเร็จของนวัตกรรม ผลการหาประสิทธิภาพของสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อส่งเสริมความสามารถการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นี้มีประสิทธิภาพเท่ากับ 84 81/83 83 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ 80/80 จากผลการวิจัย 2 ผลการเปรียบเทียบความสามารถด้านการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้วยสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาหลังการทดลองด้วยสื่อการเรียนรู้บอร์ดเกมการศึกษาสูงกว่าก่อนทดลองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 05 ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้
1 2 3บอร์ดเกมการศึกษาสนุกไหมคะ อยากให้เอามาเล่นอีกไหม
จบการนำเสนอ